เอากลับมาทางมหาสารคามค่ะ ไปเบิงสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามจำเพิ่นได้จัดกิจกรรมนะคะ โครงการกีฬาสานสัมพันธ์สหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เทื่อที่สองแล้วเนาะเพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ส่งเสริมการออกกำลังกายพร้อมค่ะ อยู่ที่อาคารพลาศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม นายสรัญญพงษ์ชัยเสริม เพิ่นเป็นประธานเปิดโครงการกีฬาสานสัมพันธ์สหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยมีคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สมาชิกค่ะ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ เพิ่นก็ได้จัดขึ้นเพื่อที่สิส่งเสริมให้คณะกรรมการดำเนินการเจ้าหน้าที่แล้วก็สมาชิกสหกรณ์เนี่ยมีความสามัคคีกลมเกลียวกันนะคะ เสมือนเชือกนี่แหละเป็นสัญลักษณ์ของสหกรณ์นี่แหละเนาะได้ฟันกันไว้เพิ่นว่าสมัครสมานสามัคคีกันไว้ว่าซั่น
ค่ะ ค่ะ การแข่งขันกีฬาสีค่ะประกอบด้วยคณะสีสองสีค่ะ มีสีฟ้าและก็สีชมพู กีฬาที่จัดให้มีการแข่งขันก็มีสามชนิดกีฬาค่ะบ่ว่าสิเป็นวอลเลย์บอล แชร์บอล และก็กีฬาพื้นบ้านค่ะ และก็ได้จัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอล ให้นิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ชิงเงินรางวัล สองหมื่นสองพัน บาท นอกจากนั้นก็ได้จัดให้มีการประกวดขบวนพาเหรดและก็ประกวดกองเชียร์ค่ะ เพื่อให้การแข่งขันบรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมค่ะ
ค่ะโอ้ยเป็นตาม่วนตาซื่นเนาะ